พี่จานเขาคล่องล็อกแน่นๆ ล็อกให้อยู่พี่จัน
Snap ตัวพลิกขึ้นมา snap ตัวพลิกขึ้นมา
ขาซ้ายออกมาก็ออกได้แล้วพี่จัน นั่งก่อนนะ เลย
นะพี่เดฟพี่เดฟ
เอาพี่ตีไปไหน
ยังเลยไม่เห็นมาเลย
ไม่หมดเวลาขึ้นมา
เยี่ยมปัดข้างแล้วลงดิคุมดิ คิดนาน
ตีมันคุมอ่อนแล้วก็แน่นด้วย ติดเล่นยาก มันกดศอก
พอ
เก็บไว้แขนตามไปตามมาตามไป ไม่ได้ยิงก่อนเอาคอแล้วคอ เข้ายากตีไม่หลุดได้ หมด หายใจไม่ทันหัวหัวหัว ใจลึก ตัวอ่อนยาก จาน
อ่าถ้ามันเหนื่อยพักก็ล็อกไว้ safe ล็อกไว้ safe อ่า ทำอะไรเราไม่ได้ อ่าเราก็หาวิธีการพลิกตัวขึ้นมาอย่าอยู่นาน
โอ้ยแก่ได้แล้ว เด้งเด้งเด้ง
พอพอพอ ไม่จำเป็นขนาดนั้นไม่จำเป็นขนาดนั้น
พี่จะไปเข้านี่
เดี๋ยวหลุดละเห็นคนข้างนอกเห็นอยู่
แกะมุมแกะ ไม่ว่ากันหรอมา เออไม่ได้หนี
ถ้าที่แต่ก่อนเราวิ่งกันสองคนกับน้องคนนี้ป่ะ
แรกเออกูเข้าตายอยู่
ใช่ไหมเพราะตอนที่จำได้พี่กับน้อง
ก็จับขาก่อน
หนีออกมาหนีออกมาหนีออกมาอย่าไปนอนให้เขาต่อยดิ เด้ง เออล็อกพลิก บ้าพลังที่ไหน
โอ้ยบ้าพลัง
ขัดออกข้างแล้วขึ้นคุม ยกสุดท้ายนาทีสุดท้ายจัดเต็ม สั่งตัวเองหน่อยสั่งตัวเองหน่อยปึ๊บ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวค่อยนั่งดูวิดีโอแล้วแก้ไขเอาว่าตรงไหนมันผิด เอาให้จบเซตเอาให้จบเซตแล้วค่อยดูวิดีโอ ตาลชอบแทงไข่เหรอ พอแล้วคู่นี้พอเลยนี่ลงแรงเลยเมื่อกี้เจ็บ
ไม่ชนโดนไข่ไม่บ่อย มันแน่ ยังไม่เคยได้ใช้เลย
อุ้ยยังไม่เคยได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ด้วยปวดมากไม่ได้ใช้อะไรเลย
เอาบูมสั่งตัวเองหน่อยบูมสั่งตัวเองหน่อย เร็ว
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบแล้ว ตีแพ้พี่
เร็วเร็วหมดแล้วตีหมดแล้วตีหมดแล้วเร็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 ว ไปกอดไว้เฉยไม่มีประโยชน์เอาตัวขึ้นมา เคลียร์ขาเคลียร์ขาขึ้นมา
หนึ่งศูนย์หมดหมดเวลา
อ๋อหมดยก เดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอว่าตรงไหนมันผิดมันนั้นเราค่อยๆแก้เอา